ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
จังหวัดยะลาจัดประชุมเตรียมการปรับปรุงด่านพรมแดนเบตงเพิ่มประสิทธิภาพการนำเข้าส่งออกสินค้าตามโครงการพัฒนาศักยภาพด่านชายแดนเบตงค่ะที่ห้องประชุมไกรลาศชั้นสองที่ว่าการอำเภอเบตงนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เป็นประธานการประชุมเตรียมการปรับปรุงด่านพรมแดนเบตงที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเข้าและออกระหว่างประเทศไทยและมาเลเซียให้มีประสิทธิภาพส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดยะลาและพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและมาเลเซียให้เข้ามาท่องเที่ยวในเมืองชายแดนเบตงเพิ่มขึ้นพร้อมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการนำเข้าส่งออกสินค้าตามโครงการพัฒนาศักยภาพด่านชายแดนเบตงซึ่งถือเป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เมืองชายแดนเบตงให้เป็นเขตเศรษฐกิจชายแดนหรือเขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะนอกจากนี้นะคะพร้อมผลักดันให้อำเภอเบตงเป็นตลาดกลางการเกษตรเพื่อเป็นแหล่งกลางในการซื้อขายผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรผลไม้หรือสินค้าอื่นๆต่อไปในอนาคตค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช